สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่รายการของเรานะคะ วันนี้นะคะรายการของเราก็มีสาระน่ารู้เกี่ยวกับเรื่องคลาส Osteichthyes นะคะ และก็คลาส Chondrichthyes นะคะ เชิญรับชมในรายการของเราได้เลยค่ะ คลาส Osteichthyes เป็นคลาสของปลากระดูกแข็งปลาตีน ม้าน้ำ มีแผ่นปิดเหงือกเรียกว่าโอเปอร์คอลัมทำให้มองไม่เห็นช่องเหงือก มีครีบคู่สองคู่ คือ ครีบอกและครีบตะโพก มีหัวใจสองห้อง มีกระดูกแบบกระดูกแข็ง เป็นสัตว์เลือดเย็น มีกระเพาะลม บางชนิดมีเหงือกอุ้มน้ำได้ดี จึงดำรงชีวิตอยู่บนบกได้ในช่วงเวลาสั้นๆ เช่น ปลาตีน ปลาหมอ สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ ส่วนใหญ่มีการปฏิสนธิภายนอก จึงออกลูกเป็นไข่ หายใจทางเหงือก คลาสที่สองคือ คลาส Chondrichthyes เป็นคลาสของปลากระดูกอ่อน ปลาฉลาม ปลาฉนาบ ปลากระเบน มีทั้งครีบคู่และครีบเดี่ยว มีหัวใจสองห้อง มีกระดูกแบบกระดูกอ่อน เป็นสัตว์เลือดเย็น มีเกล็ดแบบค้านจานยื่นออกมา ปกคลุมลำตัว ไม่มีกระเพาะลม สาม ช่องเหงือกเปิดตัวตลอดเวลา เห็นได้ชัดเจน ใช้กล้ามเนื้อลำตัวและครีบช่วยในการเคลื่อนไหว หายใจทางเหงือก มีหัวใจสองห้อง สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ มีการปฏิสนธิภายใน มักออกลูกเป็นตัว วันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนเนี่ยคงได้สาระความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้นะคะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
คือวันเย็นดับร้อนขึ้นในหัวใจที่ฉันมีน่ารักซะจนตัวฉันเก็บไปคิดเอาเธอมานอนคิดเท่านี้ฉันก็สุขใจ เธอคือวันเย็นแค่เห็นหน้าเธอแล้วฉันก็ชื่นใจชีวิตที่มีเธอคงจะสดใส แค่มีเธอมาใกล้ชิดกัน